นะตอนนี้ก็ อยู่แถวๆบางซื่อครับรถที่ปล่อยมาก็ เป็นเอ่อขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถครับขบวนที่สามหนึ่ง นะครับกรุงเทพไป หาดใหญ่นะ นำมาโดย รถจักร Hitachi ครับเหมือนเดิม นะเห็นสีอย่างนี้ก็น่าจะเดากันได้ครับ นะ สี่ห้าหนึ่งหกนะ มุมย้อนแสงหน่อยต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เลือกมุมผิดนิดนึงนะฮะรถมาพอดี นะครับ นะ กำลังมาเลยครับ ขบวน สามหนึ่งครับดีเซลสี่ห้าหนึ่งหกฮะ ค่อยๆมาช้าๆครับเพราะว่า ตรงนี้แรงมากไม่ได้นะครับ ขบวนสามหนึ่งครับดีเซลสี่ห้าหนึ่งหกฮะ เร่งเครื่องมาแล้วฮะ ลายธงชาติหนึ่งเดียวในไทยครับสี่ห้าหนึ่งหก มาแล้วฮะ เป็นคันที่หลงเหลือ สุดท้ายเลยสีนี้นะฮะ มาแล้วสี่ห้าหนึ่งหกครับ สีไม่ได้สวยครับแต่ถือว่าเป็นของหายากครับ นะ ตอนนี้สีก็ไม่ได้สวยนะแต่ถือว่าหายากมากนะ ถ้าสำหรับคนแถวนี้ก็น่าจะเจอกันบ่อยนะครับ แต่ถ้าคนต่างจังหวัดจะจับตัวได้ยากหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งรถขาล่องครับเข้ากรุงเทพก็เป็นเลี้ยวเปล่า ขบวนเก้านะครับเลี้ยวเปล่าขบวนเก้านะ นำมาโดยรถจาก Hitachi ครับหมายเลขสี่ห้าหนึ่งสามนะครับ นะรถเปล่าเข้ากรุงเทพนะครับรถด่วน ซี เอ็น อาร์ ครับไปทำขบวนเก้านะครับ ดีเซลสี่ห้าหนึ่งสามนะครับ ส่วนสี่ห้าหนึ่งหกก็จอดหน้าโรงรถจักรนะครับ ต่อไปเขาก็จะไปบางบำรุตลิ่งชันศาลายานครปฐมนะ สี่ห้าหนึ่งสามครับขบวนรถเปล่าเข้ากรุงเทพครับ มาแล้วครับสี่ห้าหนึ่งสาม ไปเร็วนะ ไปแล้วสี่ห้าหนึ่งสามครับรถเปล่าเข้ากรุงเทพครับ คาดว่าไปทำขบวนเก้านะ ปิดท้ายด้วยรถไฟฟ้ากำลังครับไปแล้วฮะ ก็มุ่งหน้าผ่านสถานีบางซื่อนะครับ แล้วก็จะวิ่งเข้าสถานี สามเสนแล้วก็เข้ากรุงเทพไปเตรียมทำขบวนเก้านะฮะ ก็เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านสุดเส้นทางสวัสดีครับ